สวัสดีครับ 12 สิงหาคม 2566 นะครับ สวัสดีวันแม่แห่งชาตินะครับ แล้วก็ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน นะครับ แล้วก็น้อมกราบ วันนี้ก็เป็นวัน ประสูติขององค์หลวงตาเหมือนกันนะครับผม วันเกิดของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับ ผม เป็นวันมงคล ทั้ง 3-4 ประการเลยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูการตัดหญ้าแบบหมู่คณะนะฮะ อันนี้คือตัดหญ้าแบบ รถไถนะครับ แต่เมื่อวานลืมถ่าย ก็โหพื้นที่ใหญ่ๆนะครับ ก็ต้องใช้ รถไถนะครับ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าธรรมดานี่ก็ไม่ไหวนะฮะ แต่วันนี้จะพามาชม ตัดหญ้ากันแบบ หมู่คณะ ซึ่งก็หาดูได้ยากนะครับ หาชมได้ยาก ต้องตามต่างจังหวัดนะฮะ ถึงจะเป็น ลักษณะอย่างนี้ ผมว่าเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแหละ แต่ก็ไวอยู่เหมือนกันครับ น่าจะ 4-5 คน แต่รู้สึกว่าวันนี้ คนจะน้อยกว่า เมื่อวาน เมื่อรอบที่แล้วนะฮะ รอบที่แล้ว โอ้ หลายตัวเลย <coughs> พามาชมกัน เพลินๆ ในสวนก็จะมีแต่ความ สงบนะฮะ สงบร่มรื่นนะก็มีสัตว์มีพิษอันตรายมีอะไรทุกอย่าง แต่เราก็ นะ แลกกับความสงบกับ การทำเกษตร วิธีพอเพียง หรือว่าอย่างในเชิง ไหนก็ได้นะฮะ ก็มีความสุขด้วยกัน นี่ <coughs> อ๋อ โถ พักพอดี ถึงเวลาพักพอดีฮะ เรื่องนี้มันเท่าไหร่อะมัน 11 โมงกว่า อ๋อ พักพอดีเหรอฮะ พักพอดีเหรอฮะ อ๋อ พม่า ป่าจะมาชมตัดหญ้าแบบหมู่คณะหน่อย <laughs> พอดีพักพอดี แต่เราก็ต้องไปตัดตรงนั้นนี่เราต้องตัดเอง นี่ก็ตัดเอง เพราะต้นไม้มันเยอะ งั้นก็เอามาลงเพิ่ม เพิ่งจะตัดไปเนี่ย อาทิตย์หวาย เอามาลงเพิ่ม อันนี้ลงรอบที่2อันนี้ลงรอบที่3รอบแรกก็จะมีสัก ลงต้นเล็กๆต้นเมตร 50-60 เซนเมตรหนึ่ง2 เมตรก็2 เมตรก็ลง2 เมตรกว่าก็ลงไป ก็ถือว่าโตได้ดี ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะ มากบ้างน้อยบ้างแล้วก็มีแดดมานะครับที่ชุมพร โอ้ปีนี้ถือว่าพอโอเคเลย แต่เห็นว่ากรมอุตุบอกว่าน้ำในเขื่อน แต่ละภาคก็คือว่ารู้สึกจะขาดอยู่ นะฮะภาคเหนือนี่ขาดเยอะ สมมุติว่าเก็บน้ำได้ทั้งหมดทุกเขื่อน 60% แต่น้ำใช้ได้จริงประมาณ 40% ประมาณนี้ หรือ 45% แล้วแต่ภาคที่จะให้ใช้น้ำ ได้มากน้อยแค่ไหนด้วยเพราะว่า ต้องบริโภคด้วยนะฮะ เกษตรอย่างเดียวไม่ได้ต้องบริโภคด้วยอะไรด้วย บริหารจัดการน้ำกัน แต่ก็ถือว่า ยังไม่หมดครับนี่เพิ่งเดือนกว่าๆยังตกได้อยู่เรื่อยๆ <coughs> จริงๆแล้วตอนนี้เกษตรก็มีเรื่องการ ไปขอทุนปลูกต้นไม้นะครับ ไม้ป่า ไปขอทุนปลูก เขาจะให้เป็นไร่นะครับ ว่าคุณปลูกไม้ป่าปลูกไม้อะไรก็เหมือนลงทะเบียนไปในตัวด้วยนะฮะ ถ้ามีเวลาเราก็จะไปทำเหมือนกันนะครับก็ได้รู้สึกว่า โอ้ 4-5 พันนู่นนะฮะแต่ว่าทยอยให้นะฮะแบบส่งเสริมการปลูกต้นไม้แล้วก็อาจจะได้ต้นไม้มาด้วยไปขอที่กรมป่าไม้นะครับตอนนี้ ก็ได้หรือว่าเราจะซื้อต้นอะไรมาปลูกก็ได้ครับ แล้วแต่เราแต่ว่าเขาจะมีเงินสนับสนุนอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนข่าวสารเกษตรกร ส่วนข่าวสารของคนทำคลิป เขาบอกว่า ถ้าเราทำคอนเทนต์แบบ สร้างสรรค์ ทำคอนเทนต์แบบสร้างสรรค์นะครับเราก็จะ ไปขอทุนของ โครงการสื่อสะอาดสื่อสีขาวอะไรประมาณนี้นะ ก็จะได้ทุนอยู่อีกนะฮะ ที่ผมติดตามดูนะฮะ โอ้ เมืองไทยนี่มีหลายๆอย่างนะทุนดีๆทุนสนับสนุนที่ดีๆนี่ก็ยังมีอยู่นะฮะ แต่ยัง ต้องเดินเรื่องหน่อยต้องไปหน่อยฮะ ใครที่ต้องการทุน การสนับสนุนตรงนี้ ทางภาครัฐภาคเอกทางภาครัฐ นะก็จะมียังมีให้อยู่อีกเยอะอีกหลายทุนอยู่ แต่บางทุนเราต้องเดินต้องไปขอเองนะฮะ ประมาณนั้น ถ้าไม่ไปขอเขาก็ไม่ให้นะครับ <laughs> ประมาณนี้นะฮะมีคนไปขอกันหลายเจ้าอยู่หรอกเขาก็จะพิจารณานะฮะ แต่ความสมควร ฝนนี้นี่หายห่วง แปลงเรา หายห่วง แต่แล้งเราต้องดูก่อนว่า จะขาดช่วงเหมือนกับปีที่แล้วไหม3 เดือนอย่างเงี้ย4 เดือนอย่างเงี้ย ฝนขาดช่วง ที่ชุมพรนะฮะ แต่ของเรามัน ส่วนตัวผมเน้นไม้ป่า ไม้ผลเราไว้กินนะฮะ เพราะว่า ก็ขายแบ่งขายบ้างเขามีสวน พ่อตา เขาทำเอาไว้อยู่นะฮะพวกมังคุดพวกอะไร มันเกี่ยวได้ของเขาอยู่ ปาล์มมะพร้าว นะพวกนี้ เราก็มาต่อยอดไปเรามาเน้น เอาป่า จริงๆแล้วก็ ผสมกับ พืชผสมผสาน เราก็มีกินได้กินแล้วหลากหลายด้วยลิ้นจงลิ้นจี่ลงไว้ มะม่วง นะ แต่เราก็ต้องเน้นไปที่ไม้ป่า นะฮะ เราก็จะปลูก ได้ปลูกบ้าน นะฮะหรือว่าเอาไม้มาใช้สอยได้ด้วยนะฮะ นะ มันเป็นอย่างนั้น ร่มรื่น หลายสิ่งหลายอย่าง ต้นพระเอกอยู่ที่สวนอยู่ก็ตอนนี้จะเป็นยางนา สูงน่าจะประมาณสัก 10 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห นี่มันจะ40 เมตร30 กว่าเมตรอ่ะ เนี่ย เขาใหญ่จริงอันนี้ต้องเขาเป็นพระเอกในย่านนี้แหละตอนนี้ ที่เขายังยืนหยัดอยู่ได้นะ30 กว่าปี40 ปี มันจะเกินเอาตอนเนี้ย มันเกิน30แน่นอน มันจะอยู่40 50แล้วเนี่ย แต่มันไม่เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้ใหญ่แต่มันยาวสูง เนี่ย สูงนี่ เป็นเกลา จริงๆนะไม้ป่าทุเรียนตายไป 2-3 ต้นแล้วต้นเล็กๆนะ ขาดน้ำคือ 2-3 วันก็คือตายเลย <laughs> แค่นั้น ไม่พูดอะไรเยอะ ต้องพร้อมน้ำต้องพร้อมปลูกทุเรียนแล้วพอมีลงเดี๋ยวเราลงแซมไปเรื่อยๆนะครับ ลงแซมไปเรื่อยๆ ทุเรียน อร่อยด้วยแล้วก็ได้ดีด้วยนี่ นะ นั่นแหละ ไว้ เมล็ดแล้วก็ โตดี ต้นที่บ้านจะออกใกล้จะออกลูกแล้ว แต่ที่นี่ มาปลูก ไม่ค่อยได้รดน้ำกัน 3-4 วันรดกันที ตอนนี้ก็ อย่างนี้นะครับไม้ป่ามันต้องปล่อยให้เป็นธรรมชาติบ้าง มันไม่ต้องรดทุกวันหรอกมันไม่จำเป็นว่าทุกๆวันแล้วมันจะแข็งแรง แต่มันโตแน่ แต่ความแข็งแรงเนี่ย เราต้องให้เขาอยู่กับ ความแห้งแล้งบ้างให้เขาทนหน่อยทนสภาพอากาศแรงหน่อยนี่ กฐินเทพาไม่สนใจ ขึ้นเอาขึ้นเอา โกโก้น่าจะรอด ต้นเอียงไปหน่อย พระเจ้าครับพงไม่น่ารอดแล้ว เฮ้ยรอดเว้ยเฮ้ย แตกยอดมาแล้วเว้ยใช่ปะวะ ใช่ดิ ปวกมันลงแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรนี่เราปลูกยมหินเอาไว้ข้างๆ แทนเอามาขึ้นคู่กันไปเลยก็ได้ ไม่เป็นไร เงาะนี่ก็จะไม่รอดเงาะ แต่ยังไม่ตาย มีต้นอื่นเงาะยังมีต้นอื่นยังมีหลายต้นไม่เป็นไร ปลูกพระเจ้าพระองค์แทนไว้ต้น ไซส์เมตรกว่า อันนี้ไม่ตายแน่ ให้ขึ้นไปพร้อมดินเลยมันรากมันจะได้รัดดินนะฮะ ปลูกตั้งแต่เล็กๆอย่างเงี้ย มันได้รัดดิน แต่มันอาจจะโตช้าหน่อยถ้าเราต้น 2-3 เมตรมา4 เมตรมา5 เมตรมาอย่างเงี้ยล้อมมาอย่าง มันก็โตไว <laughs> มันก็โตแล้วไง แต่เราก็ต้อง จับจ่ายสตังค์หน่อย แล้วก็ คือเอาความสวยงามเลยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นชอบเลย ก็จัดเลยเปิดเลย ต้นใหญ่มาเลยแล้วก็มารอรากเดินสัก ปี2 ปีนะครับ นั่นแหละ ก็โอเคแต่ยังไงก็ต้องค้ำ งั้นลมพัดก็ล้มหมด อันนี้ไม่ต้องค้ำ ต้นน้อยมาแล้ว ใหม่ องุ่นก็ไม่ตายองุ่นทะเลนี่เพิ่งรู้นะเนี่ยเป็นไม้อึดจริงๆหนึ่งไม้เลยนะฮะเนี่ย ไม่ได้โดนน้ำกับเขาเลยเนี่ยนานๆทีเนี่ย แต่มันนานแล้วนะเนี่ยต้นนี้2 ปีกว่าแล้วเนี่ย สู้เลี้ยง ถึงน้ำถึงไม่ได้แต่เขาอึดมาก กินหมอนก่อน ยังไม่ดำเลย อันนี้พอกินได้ ส่วนนี้จะได้กินก็จะมี มังคุด กระท้อน เงาะต่อไปนะฮะถ้าแบบ อันนี้ได้กินแล้ว มะม่วงทุเรียน กล้วย กล้วยน้ำว้ากล้วยเล็บมือนาง ของเปรี้ยว มะขามนี่ก็ได้กิน มะลินี่ ก็ได้กินได้เพาะ เงาะ ชมพู่น้ำดอกไม้ ลิ้นจี่ ส้ม ส้มมันยังเล็กอยู่ แล้วก็ อะไรอ่ะ จริงๆแล้วมีน้อยหนาด้วย มีใบเหลียงมีชำมะเลียง น่าจะได้ชมพู่แล้วทิมจันทร์มีอีก มะพร้าว มาหาไม้ผลมาเพิ่มอีกสัก 3-4 อย่าง ก็จะ สมบูรณ์แล้วทีนี้ นะฮะในวิถีชีวิตของเกษตร ของเรา ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ในวันนี้ และวันต่อๆไปนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จความสุข ความเจริญนะครับ ใน การทำงานการทำเกษตรในชีวิตครอบครัว ของท่านทั้งหลายนะครับ สวัสดีครับ